สวัสดีครับ วันนี้ผมอ่านข่าวอันนึงน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ ปกติเนี่ยแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์เนี่ยมันจะมีด้วยกัน2บรรทัดใช่ไหมครับ บรรทัดแรกบรรทัดบนเนี่ยก็จะเป็นตัวอักษร2ตัว แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ 1-4 ตัวใช่ไหมครับ ส่วนบรรทัดที่2เนี่ยมันก็จะเป็นชื่อจังหวัด เช่นกรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา สมุทรสาคร เป็นต้นนะครับ แต่ว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับ วันที่2 กุมภาพันธ์ 2564 เนี่ย มีข่าวแจ้งว่าเห็นชอบในหลักการที่ จะให้มีแผ่นป้ายทะเบียนแบบใหม่นะฮะสำหรับรถนั่งไม่เกิน7คน โดยสามารถที่จะเป็นคำได้ฮะคือ มีตัวอักษรมีพยัญชนะมีวรรณยุกต์ นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้ ใครหลายๆคนนะครับที่อยากจะมีแผ่นป้ายทะเบียนเป็นชื่อตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแผ่นป้ายลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้ใหม่นะครับเพราะว่าในต่างประเทศอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็จะมีให้เห็นอยู่นะฮะเป็นชื่อ ของ หรือเป็นคำนะฮะของคนของที่คนขับเนี่ย เขา ตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็ มีการไปจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของ หลักการนะครับที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย พูดถึงนะฮะแต่ว่าก็คงจะต้องไปดูในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็ รอประกาศของทางกระทรวงนะที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวง คมนาคมนะในการที่จะออกระเบียบรายละเอียดต่างๆนะ ที่จะทำให้แผ่นป้ายลักษณะแบบนี้เนี่ย เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่มีผลกระทบในทางลบอะไร แผ่นป้ายแบบนี้เนี่ยที่เป็นชื่อเนี่ยนะครับก็จะต้องมีลักษณะที่ว่าจะต้องมีการประมูลนะ แล้วก็เงินที่ได้รายได้ที่ได้เนี่ยเขาก็จะนำเข้าไปสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าก็เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ต่อไปเราก็คงจะ เห็น รถนะฮะใช้คำ เป็นชื่อหรือเป็นคำอะไรต่างๆเนี่ย มากขึ้นนะฮะ ก็ดูจะน่าสนใจดีนะนี่ก็เป็น สิ่งที่เก็บมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับในอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับป้ายทะเบียนรถยนต์ ครับสวัสดีครับ
ถ้าท่านชอบคลิปนะครับโปรดสนับสนุนโดยการกด SUBSCRIBE เพื่อช่องของเราจะได้มีโอกาสทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณครับ